ตำแหน่งที่กลายพันธุ์บนสไปค์โปรตีนเนี่ยมันบางส่วนมันเหมือนกับเพื่อนฝูงก็คือจุด 1.5 นะครับก็คือมันมีการกลายพันธุ์ที่ตำแหน่ง 486 นะจาก F ไปเป็น P นะครับ แต่ว่ามันมีแถมมาก็คือมันมีตำแหน่ง 180 เนี่ยมันจาก E ไปเป็น V ตำแหน่ง 478 เนี่ยจาก K ไปเป็น R 478 จาก K ไปเป็น R เนี่ย มันเคยมีอยู่ในเดลต้า จำไว้นะ นี่เลยเป็นพวกเว็บ fake news ก็เลยอ่านไม่ได้สับจับไปกระเดียดก็เลยบอกเฮ้ยมันจะรุนแรงเท่าเดลต้าแต่ไม่ใช่เพราะเดลต้าเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวนี้เดลต้ามันเป็น T 478K คือมัน กลายพันธุ์ตำแหน่งเดียวกันเนี่ยแต่เบสของมันเนี่ยนะมันเปลี่ยนจากไอ้ทีโอนีนเนี่ยไปเป็น ตัวลิวซีนนะครับตำแหน่งเบสที่มันเปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยนคนละเรื่องกันทั้งที่มันเปลี่ยนตำแหน่งเดียวกันเพราะฉะนั้นที่จะไปสรุปว่ามันแรงเท่าเดลต้ามันตายเยอะเท่าไม่จริงนะอันนี้ไม่จริงนะต้องเรียนให้พวกเราทราบนะเพราะว่าลงรายละเอียดแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ สองตัวนี้เป็นลูกผสมทั้งคู่เพราะขึ้นด้วย X ทั้งคู่นะครับเป็น cross นะครับ เป็นไฮบริดพูดง่ายๆนะครับแต่ระวังโอไมครอนด้วยกันถามว่าแพร่เร็วไหมเมื่อเทียบกับจุด 1.5 เดิมที่มีอยู่ประมาณเกือบ 50% เนี่ยมันอาจจะแพร่ได้เร็วกว่าเล็กน้อยนะนี่ข้อมูลทางแลบนะต้องบอกพวกเราก่อนนะโดยสันนิษฐานจากตำแหน่งการกลายพันธุ์ของมันแต่ถามว่ามันจะเร็วชั่วช้าอันนี้เดี๋ยวเราดู พวกนี้พิสูจน์ได้นะถ้าเดือนหน้านะ2 สัปดาห์ข้างหน้าเดือนหน้า ไอ้เจ้าจุด 1.6 เนี่ย ขึ้นเปอร์เซ็นต์ขึ้นมา 10 20 30% โอ้อันนี้แสดงว่าเร็วจริงนะมันก็จะเบียด ตัวเก่าไปนะครับถ้ามันไม่ได้ขึ้นเร็วก็แสดงว่าคือต้องเรียนว่าไอ้จุด 1.5 มันก็เร็วพอสมควรอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ได้เร็วกว่ามากมันก็อาจจะไม่ได้เบียดอย่างเร็วนะครับ เรื่องภูมิคุ้มกันเนี่ยใกล้เคียงกันหลบได้พอๆกัน นั่นก็หมายความว่าใครที่เคยติดพันธุ์เก่าๆยิ่งเป็นปีที่แล้วเนี่ยเป็นใหม่ได้ไหมสบายมากนะครับเพราะว่าปีที่แล้วคุณ BA5 BA2 อะไรเนี่ยเพราะคุณเอา XBB ไม่อยู่แน่นะครับเพราะฉะนั้นคุณเป็นซ้ำได้นะครับวัคซีนก็ได้ผลลดลงบ้างนะอันนี้ต้องยอมรับนะในแง่ของการกันติดนะครับลดลงเพราะว่ามันหลบไปนะครับความรุนแรง ยังไม่มีหลักฐาน WHO ก็สรุปว่ายังไม่มีหลักฐาน มันทำให้ใช้เขาใช้ภาษาอังกฤษคำว่า more pathogenic คือมันทำให้เกิดโรคได้เยอะขึ้นนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้บอกว่ามันจะต้องตาย มันจะต้องใส่ทิ้วอะไรอย่างนี้ มันไม่มียังไม่มีข้อมูล ซึ่งอันเนี้ยต้องช่วยนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต้องช่วยกันดูต่อไปนะครับ ถ้ามันเยอะจริง เดี๋ยวมันก็จะบอกมาเอง อาการไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก มีประเด็นเดียวที่สำคัญก็คือว่าพบว่าในอินเดียมีรายงาน โดยเฉพาะเด็กนะ โดยเฉพาะเด็ก แต่จริงผู้ใหญ่ก็ไม่ได้เว้นอะไรนะ เพราะคุณดาราอะไรคนหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ว่ามีตาแดง ตาแดงลักษณะที่เราเรียกว่า itchy conjunctivitis คือตาแดงแล้วคันด้วยนะ หรือบางทีมีเขาเรียก sticky eye ตาลืมไม่ค่อยได้ ตาติดกันตาเหนียว แต่ส่วนใหญ่ไม่มีหนองไม่มีอะไรนะ แต่ตามันจะเหนียวอย่างนี้นะครับ อันเนี้ยเป็นอาการที่พบขึ้นมาได้นะครับ มากน้อยเท่าไหร่ไม่ทราบนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้มีการเก็บสถิติทั้งหมด เพราะว่ามันเพิ่งตรวจพบเมื่อไม่นานมานี้ เพราะฉะนั้นก็คงต้องอยู่ระหว่างในการที่จะเก็บสถิติกันไปว่ามันสักกี่เปอร์เซ็นต์ ตาแดงก็ไม่จำเป็นต้องมีนะ คุณเป็น.1.16ที่ตาไม่แดงก็เยอะไปนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องฝากให้เข้าใจว่ามันมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ เรา submit .1.5เนี่ยนะครับ ไปที่ GISAID 43 ราย เรา submit .1.16ไป 10 รายนะ แต่อย่างที่บอกว่าคุณไปคีย์เข้าไปใน GISAID คุณอาจจะเจอศูนย์นะ เพราะว่าเขายังไม่ได้พูดง่ายลง assign ให้มันเป็นอันนี้นะครับ